เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนกับผม มาแล้วพี่น้อง ของแม่แหล่ วันที่หนึ่ง มิถุนายนสองห้าหกแปด วันที่สิบหกพฤษภาคมของแม่แหล่พวกเขาแล้วพี่น้องเด้อ หลุดเนาะ เพิ่นให้มานี่ล่าง แต่ว่าจับคู่บ่เขาแต่ว่าเลขวิ่งเอ้ย เลขวิ่งกระลุดเนาะพี่น้องเลขวิ่งกระลุด เลขมันออกล่างอัน แปดเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะบ่เขา ส่วนเลขดับนี่ดับอยู่อยู่พี่น้อง ล่างนี่ดับหาก็อยู่ ส่วนดับเลขคู่นี่ก็ดับอยู่อยู่ที่พี่น้องนี่ ดับอยู่อยู่พี่น้องนี่ เลขหกคู่นี่ดับอยู่คิงนิ่งพี่น้องเลขล่าง เอาเข้ามาตามกันตอนหนึ่งมิถุนายนนี่ งวดนี้ เลขดับ เลขดับจับคู่บ่มีมาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ได้ลดต้นทุนเด้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาตามกันต่อพี่น้อง ของแม่แร่ให้มาล่างอย่างเดียว หนึ่ง หกแปด วันนี้บ่เลขวิ่งบ่ให้ ให้ต้าน มาครบล่าง มาครบล่าง หนึ่ง เก้า เจ็ด หก แปดอันนี้มาครบล่างนะพี่น้องเด้อ มีเลขห้าตัวมาครบล่าง ส่วนจับคู่ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งอันนี้เพิ่นกลับให้พร้อมตัวนี้พี่น้อง เพิ่นกลับให้นำ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเพิ่นกลับให้นำตัวนี้ บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอาเลยนี่เพิ่นเขียนบอกอยู่ว่า มาครบล่าง เพิ่นกลับให้พร้อม บ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับเอา เก้าแปด เก้าเจ็ด หกเก้าเพิ่นจับให้เก้าคู่ เก้าคู่นี่คือล่างอย่างเดียวได้อพี่น้อง มาเบิ่งเลขดับบัดนี้ เลขดับตัวเดียวได้อพี่น้องเลขเลขดับจับคู่เพิ่นบ่ได้จับให้ ดับล่าง ดับล่างบ่เกี่ยวกับบนเด้อพี่น้องเด้อ ดับล่างไม่เกี่ยวกับบน ดับสอง ล่างดับสอง ดับล่างสอง ดับล่างสองส่วนเลขจับคู่มีตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ เลขจับคู่ว่ามีตัวเน้น เก้าคู่ว่ามีตัวเน้น พี่น้องเรียกเอา มักชอบตัวใดเพราะว่าเพิ่นบ่เน้นให้ คันว่ามักเพิ่นจับคู่ให้เก้าคู่นี่เฮาก็จับเอาวิ่นเอา อ่ะพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อเดี๋ยวขีดทวน ของแม่แหล่หนึ่งมิถุนายนนี่ อันนี้คือล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อมาครบล่างเห็นบ่ มาครบล่างมาเบิ่ง บ่ได้เขียนบอกว่าเลขวินเนาะพี่น้องมาครบล่างเด้อ จับเอาวินเอาอยู่ในนี่ล่ะให้ว่ามาครบล่างรถ หนึ่งเก้าเจ็ดหกแปดนี่ เพิ่นจับคู่ให้ก็คือ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง เก้าแปด เก้าเจ็ดหกเก้า บ่มีตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อเก้าคู่นี่บ่มีตัวเน้นพี่น้องเฮา มักตัวใดชอบตัวใดก็ หาลอตเตอรี่กัน เพราะว่าเก้าคู่เพิ่นบ่มีตัวเน้นคันบ่มักเพิ่นจับคู่เฮาก็จับวินเอาอยู่ในนี่ ในหาตัวนี่ ส่วนเลขดับนี่คือดับล่างดับล่างนี่คือสอง ส่วนเลขจับคู่บ่มีมาเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่ง ทีมใจแหละเพิ่นส่งมาให้ นี่ เพิ่นบ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่นนะพี่น้องเลขวิ่งก็บ่มีเพิ่นบ่มีเลขวิ่งให้ เพิ่นจับคู่ให้เก้าคู่ ส่วนดับล่างนี่ก็คือสองเด้อพี่น้องเด้อนี่ ดับล่างนี่คือสอง นี่ ดับล่างนี่คือสอง พี่น้องแคปเอาลายมือของแม่แหล่นี่ก็ได้นี่ เอาถ้ามักถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ก็ขอบุญขอบคุณแม่แหล่หลายๆที่ให้แนวทาง ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานสุขผู้สุขคน เฮงๆรวยๆทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม